คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกาบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดคนไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนั่นทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
เอา
แบตเตอรี่หมด
อ้าวแบตหมด
ใช้แบตจะหมด
โอ้ยสงสัย สงสัยแดดร้อนก็เลยสงสาร
พอใจแล้วหยุด
<laughs> โอ้ เอามาอีกแล้ว
มันมันมันอันนี้มันหยุดเอง
อ๋อ มันหยุดเองค่ะ
แสดงว่ามันร้อนหรือเปล่าเมื่อกี้นะฮะ
อ่า พักเบรก
อากาศร้อนมากเลยนะฮะ ดับแล้วดับแล้วนะฮะ
นี่นะคะ รำท่ามกลางแดดร้อนเลยนะคะ นี่บ่ายสองพอดีนะคะ นี่
ไปเข้าร่มเข้าร่มเข้าร่ม
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ไปอยู่เมืองหนาวแล้วมาอยู่เมืองร้อน
ไปเข้าในร่มค่ะไปเข้าในร่ม
โอเคค่ะปรับอุณหภูมิปรับอุณหภูมิ
ได้แดดร้อนๆเลยใช่ไหม
ถ่ายรูป
ที่แสดง
เลิศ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 เลย
ผู้ไทย
กล้องเลย มองกล้องลุงกาหน่อยลุงกาถ่ายรูปพวกเราหน่อย โอเค
มาไกลนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้โชคให้มาเด้อค่ะเด้อไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใครรักมากให้โชคคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชอบก้อนโตเดี๋ยว
ภาษาไทยได้นะบอก
บ่เลย
เอ๊ะ บ่เป็นบ่เป็นบ่ภาษาทางเหนือก็คล้ายๆกันไหม
เข้าร่มเข้าร่ม แดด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 ร้อนแดดร้อน
เชียงไทย Channel เหรอคะ
จะซื้อกล้วยบอกคะ ฮะ อ๋อได้ค่ะได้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  หนึ่งร้อยค่ะหนึ่งร้อยค่ะ เดี๋ยวบริการถึงที่ค่ะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะ เอาไหมคะหนึ่งร้อยบาท อาซิมเบิ้งค่ะ เดี๋ยวสิเลยแล้วอันเฮอซิมเนาะไปทางเลยแล้ว อันเฮอซิมก็จักไปทางเลยละ เฮอซิมก็ได้เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวไปเฮอซิมเอ้าถุงก็เดสปา ถุงก็เดสอะ
ร้อนเลยนะเจ้าป้าแต้วเนาะสวัสดีนะคะป้าแต้ว ร้อนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณปุ๊ก ปุ๊กนะคะ สวัสดีนะคะ ลูกข้าวเหนียว มาเดินไปไหนจะย้าย เดินแดดนี่แหละมีแดดนะคะ ไม่ร้อนเหรอเข้าร่มเลย มาตรงนี้ก็ได้นะคะนะคะรอบบ่าย ทุกคนจ้าสวัสดีนะคะ
ถุงพ่อเราเขาถุงก็นั่ง
สร้างนะคะ
ได้แล้วหนึ่งถุง
ต้มนะคะสวัสดีนะคะคุณ
ก็เราก็ถุงเสือ มาอยู่ค่ะ
นัทวรัตน์นะคะ ด่านอยู่จ้า ไปดูลุงมา ลุงนอน อยู่วัด กำลัง
โอ้แดดร้อนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้อนจีเลยอ่ะ
ป้าก็ยังอยู่
ไปดูลุงมานะคะขอบคุณมากๆนะคะ โอ้แดดร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ใหม่นะคะขึ้นไปให้ใหม่จะลงเครื่องนี้นะคะเพราะมันแดดร้อนมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
โอ้ แดดร้อน
ก็จะขึ้นแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ เพราะว่าแดดมันร้อนเครื่องเรา
แดดร้อนอีหลี แดดฮ้อนอีหลีอีหลอ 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 แดดฮ้อนจนหน้าจอดับ ไม่มีให้รำอยู่ ให้รำอยู่จริง
กราบสักการะปู่ปาริจิตแล้วก็มารำด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าไป เจอลุงพลนะฮะ
ก็มาหา ลุงป้านะคะเนาะ อ๋อแสดงว่าลุงป้าอยู่นะคะ วันนี้เนาะพักผ่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะเนาะ
อากาศตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงนะทุกคน อืม เอฟ ซี เห็นแล้วว่าคุณลุงนอนนะ
นอนแล้วก็ไม่ได้เลย
เอฟ ซี มองเห็น
อ่าสวัสดีค่ะทั้งสี่สิบท่านนะคะ
คุณลุงนอนอยู่เนาะไปรับวัคซีนมาเนาะนะก็ พักผ่อนอยู่ในบ้านนะ เอฟ ซีที่มาก็
ค่ะ นะ
ไปดูหน้าบ้านนะตอนนี้นะบรรยากาศก็น่ารักมากนะฮะ
โอ้
แม่ดาไปแอบดูที่แม่ดา
คะ
ไปแอบดูคุณลุงที่ตื่นไหม
ไปแอบดูคุณลุงบ่
แวบดูแวบหนึ่งที่
ยังยังยัง อยู่แต่ป้า
ได้สามบาทนะฮะ
สามบาทไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ก็เลยดีใจได้ขายกล้วยเอได้ขายมะขามหนึ่งร้อยบาท
พอจะได้ตังค์หน่อยก็โดนอีก
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอา
อ๋อไม่เก่งอ๋อไม่เก่ง
แม่ดากกอกค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปขอนะ